ผลการใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง หยอดที่โคน หยอดล่างนะครับ พ่นที่ใบ พ่นบน หยอดที่โคนใช้อัตรา หนึ่งต่อห้า หรือ หนึ่ง ขวดต่อน้ำ ห้า ขวด ในสัดส่วนที่เท่ากัน ส่วนการพ่น สิบห้า ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ได้ผลดีมากครับ ทุเรียนแตกยอดออกมาสวยงาม ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลง ไม่ได้ฉีดยาฆ่าเชื้อราเลย ใช้ตัวนี้มาตัวเดียวเป็นระยะเวลาการเปรียบเทียบมาหนึ่งปี เลือกใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ หกแถมสี่ ด่วนๆนะครับ ถ้าครบแล้วก็จะเป็นปกติ หกแถมสี่ ติดต่อ ศูนย์แปดศูนย์ แปดเก้าห้า เก้าสองสี่สี่ ศูนย์แปดศูนย์ แปดเก้าห้า เก้าสองสี่สี่ หรือ ไอ ดี ไลน์ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง อาร์ เล็ก ดี เล็ก ทุเรียนที่ปลูกใหม่ ทุเรียนที่ให้ผลผลิตแล้ว และทุเรียนที่เก็บเกี่ยว กำลังเก็บเกี่ยว หลังการเก็บเกี่ยว ใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง พ่นที่ผล ราดำจะหลุดลอก ผิวสะอาด ได้ผล ทั้งการปลูก การดูแล ใกล้ที่จะเก็บเกี่ยว ก่อนเก็บเกี่ยว พ่นไปที่ลูก ลูกจะใส สวย เหลืองทอง หรือเก็บเกี่ยวแล้ว มีการพ่นแช่ล้างผลไม้ หลากหลายประโยชน์ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง มีงานวิจัย ของดรกร สุขเกษม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ตีพิมพ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สนใจติดต่อ รับโปรโมชั่นด่วนๆ หกแถมสี่ ศูนย์แปดศูนย์ แปดเก้าห้า เก้าสองสี่สี่ ศูนย์แปดศูนย์ แปดเก้าห้า เก้าสองสี่สี่ ไอ ดี ไลน์ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง อาร์ เล็ก ดี เล็ก